สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะ วันนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า Pinmook นะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ ในที่ติดตาม Pinmook นะคะ ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรง และก็คิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนา ตลอดปีและตลอดไปเลยนะคะ วันนี้ Pinmook ก็มีสาระมาให้เพื่อนๆดูอีกแล้วนะคะ นี่ ให้เพื่อนๆดู อันนี้ไม่ใช่ใบไหม้แต่อย่างใดนะคะ แล้วก็ นี่เพื่อนๆเห็นไหมคะ อันนี้คือเป็นโรคเลยนะคะ นี่ นี่ เป็นจุดไหม้ไหม้ อันนี้คือโดนเชื้อรานะคะ เชื้อราโจมตีหลังใบ ดูหลังใบนะคะ เพื่อนๆดูหลังใบเนี่ยคือเห็นได้ชัดเจนมาก นี่ ดูหน้าใบ เชื้อราโดนเชื้อราเล่นงานนะคะ แบบนี้นะคะเรียกแอนแทรคโนสนะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะเป็นราสนิมโรคใบจุดราน้ำค้างนะคะ ซึ่งเกิดจากเชื้อราที่เป็นเหมือนเอ่อรอยไหม้เนี่ยนะคะ รอยไหม้บนใบหลายจุดเลย ซึ่งอันนี้นะคะถ้าเพื่อนๆไม่รีบจัดการเนี่ยนะคะ จะลุกลามจนทำให้ต้นเขาเนี่ยนะคะ ทั้งต้นเขาเลยแห้งตายได้เลยนะคะ ซึ่งโรคนี้จะลุกลามเร็วมากๆนะคะ ในสภาพอากาศที่ชื้นๆแบบนี้นะคะ หน้าหนาวแบบนี้เขาจะพบบ่อยมากๆเลยนะคะ นี่ราที่มากับความชื้นนี่อันตรายมากๆ เดี๋ยวจะรื้อให้เพื่อนๆดูนะคะ ระบบรากเขาไม่มีปัญหาเลย เอาต้นไหนดี นี่ เห็นไหมคะอ๋อติดติด ระบบรากเขาไม่ค่อยมีปัญหานะคะ นี่ วิธีแก้ตัวนี้นะคะ วิธีแก้อ่าเจ้าตัวเชื้อราแอนแทรคโนสแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่ใบสวยๆก็เป็นนะคะ เพื่อนๆนะคะ อันดับแรกนะคะ นี่ Pinmook มีเคล็ดลับ เห็นเจ้าก้อนแดงๆไหมคะ ก้อนแดงๆนี้คือปูน ปูนแดงนะคะ ปูนแดง ซึ่งสามารถฆ่าเชื้อราได้นะคะ แล้วก็ที่เห็นดำๆเหมือนดินเนี่ยคือ ขี้ถ่านนะคะ ขี้ถ่านที่ เขาเผาถ่านกันเอาถ่านมาใช้แล้วก็จะมีเศษถ่านแบบนี้นะคะจะมีเศษถ่านแบบนี้ขึ้นมานะคะ อันนี้เลยที่เป็นคุณภาพ ถ้าใครหาได้มาผสมดินปลูกนะคะ จะยอดเยี่ยมมากปูนแดงนี่นะคะเอาไปละลายน้ำนะคะ ไปละลายน้ำ ถามว่า สภาพคือตอนนี้นะคะติดเชื้อรา วิธีแนะนำนะคะ ให้ดึงออกเลยนะคะดึงออกไปเลยนี่ อันนี้นะคะดึงออกไปเลย แล้ว เอาไปทิ้งตากแดดเลยนะคะทำลายได้เลยเผาก็ได้ตากแดดก็ได้ นี่ ไม่ต้องไปเสียดายนะคะเห็นไหมคะดึงออกไปเลยดึงออกไปเลย อันไหนมีปัญหาดึงออกตัดออกได้เลยนะคะนี่ Pinmook ทำจริงนะคะเพราะว่า อ่านางไหมนี่นะคะเขาอ่า Pinmook ไม่ได้เอาเข้าตู้อบนะคะปล่อยให้เขาอยู่ในอากาศข้างนอก แล้วทีนี้มันไม่มีหลังคาไม่ได้เอาสแลนกลางให้นะคะ ก็จะเจอน้ำค้างบ่อยมากๆใบนี้มีปัญหาไหม ใบนี้ไม่มีปัญหานะคะถ้าใบนี้ไม่มีปัญหาก็ไม่ต้องเอาเขาออก นี่ อันนี้คือน้ำปูนแดงที่เราละลายไว้นะคะนี่ ให้เพื่อนๆดู เอาลงไปแช่เลย ล้างเลยแช่เลย นี่ ล้างแช่เลยนะคะ ปูนแดงเนี่ยฆ่าเชื้อราเชื้อโรคได้ระดับที่แบบดีเลยนะคะ นี่ ล้างน้ำปูนแดงไปเลย นี่ เราก็ดูนะคะนี่ คือ รากเขา เดินดีมากเลยนะคะรากเขาสวยมากแค่ ใบเขาโดน แอนแทรคโนสเชื้อราที่มากับความชื้นเล่นงานนะคะเราถ้าเราเจอแบบนี้นะคะรีบเลยนะคะรีบตัดใบทิ้ง ไปเผาก็ได้ไปตากแดดให้แห้งตายก็ได้แล้ว เอามาเปลี่ยนดินใหม่นะคะ นี่ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นดินที่ อ่ะผสมลงไป อันนี้ไปโกยมาจากเตาถ่านพี่ชายนะคะ นี่ คลุกเคล้าเลย มีทั้งดินที่ผสมเอ่อ ผงถ่านมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ นี่ คือใช้งานดีมากเลยนะคะสำหรับ แก้ไข โรคเชื้อรานะคะสำหรับต้นไม้ที่เปลี่ยนดินนะคะ มีส่วนผสมของอ่าเศษผงถ่านนะคะ มันจะทำให้ไม่ค่อยเป็นเชื้อโรคเชื้อรากันเท่าไหร่ นี่ เราก็ใส่ลงไปเลย แบบนี้นะคะ นี่ นี่ อยากให้เพื่อนๆเห็นนะคะ ดินจะไม่แน่นแน่นอนเพราะอะไร เพราะมีเศษ เศษถ่านอยู่ตะกอนถ่านแบบนี้นะคะ นี่เขาจะมีเศษเปลือกถ่านเปลือกอะไรอยู่ ซึ่งเขาจะดูดซึมดูดซับเปลือกถ่านเศษเล็กๆเนี่ยนะคะ เขามีประโยชน์มากเลยหนึ่งคือ ดูดซึมสารอาหารที่เราลดไปเก็บไว้ได้ดี ทำให้ ธาตุอาหารนะคะ อยู่กับต้นไม้เราไปได้นานมากๆ เพราะเขาเก็บไว้นะคะ ต้นไม้เราก็จะค่อยๆดูดไปเรื่อยๆ จากเขาดูดเรื่อยๆ พอเราลด สารอาหารตัวใหม่เข้าไป ถ่านเขาก็จะดูดซับไว้ให้นะคะ ซึ่ง ผงถ่านเนี้ยเศษถ่านจากเตาถ่านเนี้ยจะมีประโยชน์มากๆในการปลูกต้นไม้นะคะ เขาจะไม่มีความเป็น ความเค็มมากไป ด่างมากไปหรืออะไรจะ ไม่เป็นอันตรายต่อต้นไม้เราแน่นอนนะคะ นี่สำหรับใครที่มีปัญหาอยู่ ปูนแดงนะคะสำคัญปูนแดงเอามาล้างหัว ล้างต้นไม้เรานะคะ แล้วก็เอา ดินผงถ่านเนี่ยนะคะมาปลูกแบบนี้รับรองสวยแน่นอนนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับอีกเคล็ดลับหนึ่งที่ Pinmook ใช้มาตลอดนะคะ อยากให้เพื่อนๆเอาไปลองทำดูนะคะ เพราะ ใช้แล้วได้ผลดี ใช้แล้วไม่เป็นอันตรายต่อต้นไม้นะคะ นี่ เราก็รอดูใบนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ Pinmook ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ